เพื่อนๆคิดว่าการกระทำของนักแข่งคนนี้เนี่ย toxic หรือไม่ครับโดยการกดวาร์ปแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์เต็มกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะสังเกตได้ว่าเลือดของตูเลนเนี่ยเหลือน้อยมากๆ แต่เขายังสามารถสวนเก็บ kill creep ไปได้นะครับผม หลังจากที่ฆ่าได้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะวาร์ปกลับนะครับผม แต่ว่ามีผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามมาเก็บ kill เขาต่อครับแต่เขาก็ยังสวนได้ครับอาจจะเกิดความสะใจจึงกดวาร์ปหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็ตายนะครับแล้วนักพากย์เนี่ยก็บอกว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยไม่น่ารักเลยนะครับผม
ฟิซิเลตครับแบบนี้ไม่น่ารักนะ
แล้วถ้าเอาไปเทียบกับการแข่งขันในสมัยก่อนล่ะจะเป็นยังไง นี่คือการแข่งขันสมัยก่อนครับ มีทั้งการตะโกน มีทั้งการยกจอ นั่งระยะประชิดกันแบบนี้เลย แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ อาจจะหนักกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำ ยกตัวอย่างอย่างกรณีนี้ครับโดยในแชทเนี่ยผู้เล่นที่ชื่อว่าแกบบี้เนี่ยก็ได้มีการด่าอีกฝั่งว่าโง่ อีกฝั่งก็สวนกลับมาเลยว่าแบบแทนที่เอาเวลาไปตั้งใจเล่นมากกว่าอะไรประมาณนี้ ต่อมาผู้เล่นที่ชื่อว่าแกบบี้ก็ได้มีการด่าฝั่งตรงข้ามต่อว่าแบบไอ้ห่วยแตกตอบใจอิงทัวร์นาเมนต์ก็ประมาณว่าแบบเลิกมาแข่งทัวร์นาเมนต์ได้แล้วมันเสียเวลา เพื่อนๆยังคิดว่าการแข่งขันในบ้านเรามันยัง toxic อยู่หรือเปล่าครับถ้าเทียบกับต่างประเทศ